สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินครูผู้ช่วยและพัฒนาอย่างเข้ม ครั้งที่ สาม ดิฉันนางสาว Rosmita lateh ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านเขาแดงราชอุปถัมภ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตที่หนึ่งค่ะ
ข้อมูลส่วนตัว ดิฉันนางสาว Rosmita lateh อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิชาเอกภาษาอังกฤษ สถานศึกษาโรงเรียนบ้านเขาแดงราชอุปถัมภ์
ภาระงานที่ได้รับมอบหมายมีดังนี้ค่ะ ครูประจำรายวิชาภาษาอังกฤษ สอนระดับชั้นป หนึ่ง และป สอง ค่ะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง ช่วยเหลือด้านการพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในโรงเรียน ช่วยเหลือด้านการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ลงบัญชีเบิกจ่ายพัสดุสิ้นเปลืองและรายงานคงเหลือ ช่วยเหลือด้านงานรับนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาแดงราชอุปถัมภ์ และงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ
ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ดิฉันเป็นผู้ยึดมั่นและปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ดิฉันแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนทั้งในห้องเรียน และนอกห้องเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ และควบคุมอารมณ์ในการจัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี สอง คุณธรรมจริยธรรม ดิฉันเป็นผู้ปฏิบัติตามหลักศาสนาอิสลาม เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมศาสนาอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการให้ความสำคัญกับกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ดิฉันปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการเข้าอบรมและพัฒนาให้มีบุคลิกภาพที่ดีเหมาะสมสำหรับการเป็นครู พัฒนางานให้ดีอยู่สม่ำเสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพและเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร สี่ ดิฉันตระหนักถึงคุณค่าและการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำแล้วก็จัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และไม่ทิ้งการสอนกลางคัน รวมถึงมีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่เสมอ หก มีจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมาค่ะ ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ดิฉันออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ดิฉันจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และดิฉันได้จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเน้นให้ผู้เรียนสามารถทำงานในรูปแบบของกิจกรรม ทั้งงานเดี่ยวและงานกลุ่มตามความเหมาะสมของการเรียนการสอนในคาบนั้นๆ สาม การพัฒนาตนเองดิฉันหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สี่ ดิฉันทำงานเป็นทีมได้เป็นอย่างดี โดยการใช้และสร้างเครือข่ายทางวิชาการ เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครูห้า ในส่วนของงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ดิฉันมีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการ และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม และสุดท้ายการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ดิฉันสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้อย่างเหมาะสม รวมถึงการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้ดีที่สุด ดังที่ท่านจะได้รับชมดังต่อไปนี้
Ready?
Yeah.
Ready?
Yeah.
Okay. What's your name?
My name is Susana Diyo.
What's your name?
My name is Ulasaya.
Okay. What's your name?
My name is Ria.
Okay. And what's your name?
My name is Leo.
What's your name?
My name is Adima.
What's your name? Okay. How old are you?
I am seven. I am seven.
Okay. How old are you?
I am seven. I am eleven.
How old are you? You're eleven. How old are you?
I am six.
How old are you?
I am six. I am seven.
How old are you? Okay. Good job.
My name is Susana Diyo.
Ant B bear C cat D dog E L elephant F fish G goat H a house I E insect J jet K kangaroo L leg M monkey N nut O octopus P pen Q question R robot S sun T tiger U R umbrella V violin W watch X horse Y yo-yo Z zip
ไป Ruler ruler แปลว่า
ไม้บรรทัด
โอเค Book คือ โอเค Chair คือ
One chair.
โอเค
Two book.
อ่า
Three pen. Four pencil.
Pencils อืม
Six ruler.
Five.
Five ruler.
อืม ไม่ได้
Goat แปลว่าแพะ G goat แปลว่าเยี่ยม G goat แปลว่าผู้หญิง G gorilla แปลว่าลิงกอริลลา
อืม
G
นะคือกี่ก่อนนะ
ไม่ใช่ H R house แปลว่าบ้าน H R H R hat แปลว่าแปลว่าหมวก
อืม
H R happy แปลว่ามีความสุข
อืม
H R hill แปลว่าเนินภูเขา
โอ้เยี่ยมมากเลย Good job.
Stand up, please. Sit down, please. Stand up, please. Sit down, please. Listen. Listen คือฟัง Look. Look at your book. มองที่อะไรหนังสือ Close your book. ปิดหนังสือ Close your book คือปิดหนังสือ Open your book. Stand up, please. Sit down, please.
Mouth แปลว่าปาก
อืม
Eye แปลว่าตา Ear แปลว่าหู Hand แปลว่ามือ Nose แปลว่าจมูก Leg แปลว่าเท้า Arm แปลว่าแขน
อืม
Hair แปลว่า
Hair hair
Hair แปลว่าผม
Leg แปลว่าอะไรนะ
Leg แปลว่าเท้า
Leg แปลว่าขาส่วนขาตรงนี้
Leg แปลว่าขา
โอเค Good job.
Good morning, teacher. My name is Anya Lillet. I am grade two. S A sad แปลว่าเศร้า The at dad แปลว่าพ่อ B at bat แปลว่าแย่ M at mat แปลว่าปู D M yam แปลว่ามันแก้ว J M jam แปลว่าแยม D M dam แปลว่าเขื่อน R A N ram แปลว่าแกะตัวผู้ K at cap แปลว่าหมวก M at map แปลว่าแผนที่ N at net แปลว่างีบ H at tap แปลว่าก๊อกน้ำ Unit two B X bag แปลว่ากระเป๋า W X wag แปลว่ากระดิก T X tag แปลว่าป้าย R X rake แปลว่าผ้าขี้ริ้ว M an man แปลว่าผู้ชาย K an can แปลว่า กระป๋อง V an van แปลว่ารถตู้ F an fan แปลว่าพัดลม Unit three B ed bed แปลว่าเตียงนอน R ed red แปลว่าสีแดง W ed wed แปลว่าแต่งงาน T ed Ted แปลว่าคนชื่อเท็ด P egg peg แปลว่าที่หนีบผ้า เอ egg egg แปลว่าไข่ไก่ L egg leg แปลว่าขา B egg beg แปลว่าขอ P N hen แปลว่าแม่ไก่ P E N pen แปลว่าปากกา M N men แปลว่าผู้ชายหลายคน T E N ten แปลว่าเลขสิบ Thank you teacher. Thank you for watching. Bye bye.